สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ขุนศรีขายที่ดินวันนี้พามาเยี่ยมชมที่ดินที่น่าลงทุนมากๆแปลงหนึ่งนะครับเนื้อที่สองไร่นะพิกัดอยู่ที่คลองสี่ฝั่งตะวันตกซอยยี่สิบสามครับ ตรงนี้ขึ้นตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้มาอัปเดตราคาใหม่นะครับราคาเดิมตั้งไว้ที่ไร่ละสี่ล้านบาทนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาที่อยากจะบอกว่าขายขาดทุนเลยนะครับปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ไร่ละสามล้านบาทนะตกตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาทั้งแปลงหรือว่าราคาเหมาทั้งแปลงอยู่ที่หกล้านบาท ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยส่วนการเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสามารถเข้าออกได้สองเส้นทางหลักๆนะครับฝั่งด้านนี้นะครับมาจากถนนเลียบคลองแอนนะครับเพียงแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับถ้ามาจากทางคลองแอนนะครับ ตรงด้านหน้าที่ดินเนี่ยผมจะมีติดป้ายไว้ตรงเสาไฟฟ้าชัดเจนเลยส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับมาจากถนนเลียบคลองสี่ฝั่งตะวันตกซอยยี่สิบสามนะครับ มาจากด้านนี้นะครับเข้ามาถึงที่ดินก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรบริบทภายในซอยส่วนใหญ่เป็นที่ดินเปล่าสลับกับโกดังเก็บสินค้าแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับในซอยนี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้อย่างแรกก็คือด้านหน้าได้ติดถนนคอนกรีตสาธารณะแนวถนนกว้างหกเมตรนะครับ มีระบบไฟฟ้าสามเฟสผ่านหน้าที่แล้ว ระบบน้ำประปานะครับอาจจะต้องลากท่อเข้ามาจากฝั่งคลองแอนประมาณสักห้าสิบเมตรนะฮะก็ถือว่าลากไม่ไกลนะฮะ ขอบเขตที่ดินจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ปัจจุบันที่ดินของเราถมไว้แล้วบางส่วนนะครับ ระดับก็ต่ำกว่าถนนบ้างเล็กน้อยนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับน่าจะกว้างประมาณเก้าสิบสามเมตรแนวลึกอยู่ที่สามสิบห้าเมตร ที่ดินของเราจะหันหน้าไปด้านทิศใต้นะครับที่ดินของเรามีการรังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยนะมีหลักหมุดหลักเขตชัดเจนนะฮะนี่คือเสาพยานอยู่ตรงนี้นะครับ ผมพ่นสีแดงๆไว้ตรงถนนนะเพื่อให้สังเกตได้ง่ายเวลา ท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่ดิน ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะแนวถนนกว้างหกเมตรนะมีระบบไฟฟ้าสามเฟสผ่านแล้วนะครับ มีท่อระบายน้ำผ่านแล้วนะประปาลากเล็กน้อยประมาณสักห้าสิบเมตรนะฮะลากเข้ามาจากคลองแอนนะครับ แปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินโซนอำเภอ คลองหลวงโดยเฉพาะย่านคลองสี่นะครับเพื่อสร้างเป็นลักษณะโกดังหรือว่าโรงงานประเภทรองอสองนะครับหรือจะทำเป็นที่อยู่อาศัยก็เหมาะ หรือสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาที่ดินแปลงที่สวยเพื่อ จัดจัดสรรแบ่งล็อกขายผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่า จุดเด่นคือหน้าเขาน่าจะกว้างหน้ากว้างเก้าสิบสามเมตรนะแนวลึกสามสิบสี่เมตร การเดินทางก็ถือว่าสะดวกเลยเข้าออกได้ทั้งฝั่งคลองแอนแล้วก็ ฝั่งถนนเลียบคลองสี่นะ ขอบเขตฝั่งด้านนี้มาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ ท่อระบายน้ำก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ ถนนคอนกรีตหกเมตร แถบด้านซ้ายนี่คือถมไว้แล้วนะถมไว้เสมอถนนเลย บริบทของที่ดินโซนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะร่องน้ำนะครับ เพราะว่าพื้นที่โซนนี้เป็น พื้นที่ร่องสวนเดิมขอบเขตก็คือ ตรงนั้นเลยนะครับมีหลักเสาพยานชัดเจนส่วนร่องน้ำด้านหลังอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับก็จะถมเพิ่มก็ได้อ่ะเดี๋ยวให้ดูบริบทด้านหลังก็เป็นลักษณะ นาข้าวนะครับกำลังเขียวขจีเลยนะบริบทด้านหลัง ถือว่าบรรยากาศดีเลยนะด้านหลังเนี่ยเป็น นาข้าวแปลงใหญ่นะ มีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยโซนนี้บ้างแต่ว่ายังไม่หนาแน่นนะครับ ส่วนสถานที่สำคัญสำคัญโซนนี้นะครับก็จะมี อบตคลองสี่นะครับ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับไปอภัยกอล์ฟคลับนะครับ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร โรงพยาบาลคลองหลวง เจ็ด กิโลเมตรแมคโครคลองหลวง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรไปตลาดไทย เก้าจุดสอง กิโลเมตรนะสำหรับท่านที่มาจากทางฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งย่านอำเภอคลองหลวงโดยเฉพาะย่านคลองสี่ฝั่งตะวันตกนะครับ ท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ครับวันนี้ต้องล่ำลาแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ชมคลิปจนจบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ